ครับ เชื่อว่าทุกคนรู้จักครับ สมานสจตุลงค์ครับปี 2538 ช็อกโลกด้วยการน็อกฮุมเบอร์โตกอนซาเลสยกที่ 7 ที่แคลิฟอร์เนียครับเป็นไฟต์ดูเดือดแห่งปีด้วย มาดูคู่นี้ครับคู่แรกเปิดหัวครับ
เอาละ คู่นี้นะครับจับตาดูดีๆนะครับเตี้ยล่ำอาวุธหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับซ้ายกับขวาเจริญบุญเล็กนี่ระยะหลังก็ถือว่าสดขึ้นมานะครับเป็นมวยเตะหนักต่อยแรงวราพลเปิดเกมเลยนะครับยกแรก แลกกันแบบนี้นะครับเอาแล้วครับขวาออกไปหนักๆดูว่าวราพลเองก็จะขยับเข้าหาประเภทเตะขา ต่อยหมัดหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับใครพลาดนี่มีสิทธิ์หล่นได้เหมือนกันครับ
ขวากับซ้ายครับ ใครจะหนักกันครับวัดกันเลยครับ ประเภทมะขามข้อเดียวนะครับเจริญบุญเล็กนี่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้สูงกว่าใครครับ วันนี้ได้ลอยครับเจอกับด่วน88เพราะว่าด่วน88นี่แหมประเภท พันกระเป๋าเลยครับ แต่ว่าลูกเตะขาต่อยหมัดนี่แหมหลายคนบอกว่าโอ้โหกระดูกแข็งโป๊กครับ มาดูครับว่าเปิดหัวนี่ใครจะน็อกใครครับแล้วเหมือนเดิมนะครับ เงินรางวัลสำหรับผู้ชนะน็อกก็ขั้นต่ำ 25,000 นะครับ ถ้าเตะก้านคอ 50,000 ถ้า4ถ้าแม่ไม้มวยไทยถ้ายาก 100,000 เลยครับ ก้านคอนี่เราเห็นหลายครั้งแล้วครับ บัลลังก์เพชรเปิ้ลนครนี่แหมล่อก้านคอไป2ครั้งรับไปครั้งละ 50,000 มีหมัดจิ้มด้วยนะครับเจริญบุญเล็ก แล้วก็แสดงความยินดีกับอาจารย์บุญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้รับรางวัลค่ายมวยยอดเยี่ยมครับสำหรับค่ายมวยบูรณามวยไทยครับ ประจำปี 2568 ของสนามมวยราชดำเนินครับ ด้วยผลงานมาตรฐาน แล้วก็มีแชมป์อย่างเจริญสุขบูรณามวยไทยครับทำให้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติครั้งนี้ครับ
แล้วก็นักมวยยอดเยี่ยมประจำปีก็เป็นด่วน 99 โอ้ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ร้อนแรงเลยนะครับด่วน
ครับ
99 เอาละครับมาตามกันต่อบนเวทีนะครับ ได้ใหญ่นะครับเริ่มจะขยับเข้าหานะครับเบียดเข้าไปแม่ฮุกซ้ายโอ้โหดูว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับวราพลเก๋ากว่านะครับกระดูกมวยนี่ถือว่าแข็งโป๊กเดินขยับเข้าไปนี่โดนฮุกซ้ายเลยนะครับเจริญบุญเล็กดูว่ามีการแก้เกมเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีเหมือนกันเอาจิ้มท้องจิ้มหน้าขยับเข้าไปดูว่าลีลาการชกคล้ายกันเลยครับมวยคู่นี้
กำปั้นใครจะเข้าเป้ามากกว่ากันนะครับ ขวาหรือซ้ายโอ้โหบวกใกล้ๆเอาละครับ เอาละครับนี่แหละครับเป็นคู่แรกที่รอคอยครับ วางไว้คู่เปิดหัวเลยครับ คนเลิกงาน 5 โมงเย็นต้องรีบกลับบ้านครับเพราะว่าโอ้คู่นี้คาดการกันว่าจะเป็นคู่ที่นี่ครับเอาละครับ เริ่มจะมี ขาหน้าไปอยู่ขาหลังแล้วเหมือนกันครับ ไม่น่าจะครบยกอะครับ โอ้โหเปิดเกมมาเดือดเลยนะครับ บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเม็ดไดฟิลินเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครดีออกไซด์แล้วก็ต้องขอบคุณนายห้างวินัยวีระภุชงค์ครับผู้ให้การสนับสนุนแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดครับ
เอาละครับยกแรกนะครับเห็นเขาลางกันแล้วนะครับมวยคู่นี้อาวุธนี่ถือว่าหนักนะครับทั้งลูกเตะขาแล้วก็ต่อยหมัดต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกันนะครับใครจะพลาดโดนของใครจังๆก่อนเท่านั้นยังคงเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับ ด่วน88นะครับหรือวราพลนะครับ ขยับเข้าไปมีหัวเจาะยางด้วยเจริญบุญเล็กก็ยาวกว่าแล้วครับมีดักออกแข้งขวาสวยๆแล้วก็มีหมัดขวาด้วยใครจะพลาดโดนของใครก่อนเปิดเกมแล้วนะครับแลกกันมาตั้งแต่ยกแรกนะครับต่างฝ่ายต่างโดนด้วยดูว่ายกนี้นี่อาจจะได้เห็นอะไรดีๆกันครับ
แข้งขวาครับเจริญบุญเล็ก วันนี้ถือว่าเปิดหัวด้วยความดุเดือดเร้าใจครับ คู่นี้ 25,000 จะไปอยู่ไหนครับแข้งขวาเตะยัดเข้าไปครับ เจริญบุญเล็กวันนี้นี่มาโอ้ยศอกใกล้ๆจังหวะใกล้ๆนี่โดนมีโอกาสร่วงแน่ครับ อย่ากระพริบตาครับปวดหนักปวดเบานี่ต้องอั้นไว้ก่อนเลยนะครับค่ายใหญ่ยี่ห้อดังครับออกสตาร์ท102 ปอนด์น้ำหนักจิ๋วๆครับ
โอ้โหพอขวามานี่ก็ซ้ายโต้คืนเหมือนกันนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายก็เตะขวาต่อยขวานะครับอาวุธมวยก็คล้ายกันด้วย อยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อนนะครับ ด่วน88พยายามจะขยับเข้าไป ดูว่าความหลากหลายนี่ตอนนี้มาอยู่ที่เจริญบุญเล็กแล้วนะครับมาชกในเกมตั้งรับได้ยาวกว่านี่แหละครับหมัดขวาดักทิ่มตรงๆนี่แม่นด้วยนะครับของเจริญบุญเล็ก เอาละครับแล้วก็มีแข้งขวาโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนก็ยังเดินอยู่ตลอดนะครับด่วน88
พยายามจะตัดเวทีครับใช้โอ้โหหมัดขวาของเจริญบุญเล็กแกเลือกและจิ้มแม่นนะครับ ต่อยท้องโอ้โหแต่ว่าจังหวะล้วงท้องนี่หน้าแกเปิดเหลือเกินครับด่วน88หรือวราพลครับ ด่วน99นี่เป็นยอดมวยของราชดำเนินปี68ไปแล้วครับ วันนี้ด่วน88เตะขาสวนหมัดมา จังหวะหมัดขวาตรงของเจริญบุญเล็กนี่เอาแข้งขวายัดเข้าไปครับยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปครับร่วงเลยครับโอ้โห
เจริญบุญเล็กตามเข้าไปกระซวกอีก 3-4 เม็ดนะครับเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็เป็นทางเจริญบุญเล็กนะครับที่เป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่ 2 ครับ